មកជើងមុខอึ๊บ
เดี๋ยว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 
แกะแกะ เฮ้ยจะพาแกะด้วย
เดี๋ยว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 
ดึงดึง ดึงดึง
เฮ้เฮ้เฮ้นะ
เฮ้ มัน
เฮ้
เฮ้
มันก็ได้มันเดียว เอา เร็วเร็ว ถอยหลังถอย รับตามรับตาม ต้องต้องต้องจังอ่ะ ไปเอาจริงจริงจริงโทรศัพท์ไป ดูดูทำไม จริงมาถ่ายบิดบิดนี่
เจ็บปากเจ็บปาก
เออเจ็บปากเออเก่งมาเฮ้ย
ตัวชั่วโมงตัวมี
จัดบ้างจัด
ตัวตัวตัวชั่วโมงตัวมี
มันโดนหัวสิหัวแล้ว
หัวแล้วนี่
ประจัดมือประจัดมือประจัดตาเอา
โอ้ยละ
แม่ดูดู
บ้านเลยบ้านเลยก็ได้
โอ้ยละโอ้ยตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม่ตัวแม่
เออเอ็มร้อย
โอ้ดีดีดี
ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่ครับผม
ขอบคุณแม่
ตัวแม่ตัวแม่ครับตัวแม่ครับ
เป็นขาเงาขนาดเลยครับ
ตัวแม่ตัวแม่ครับตัวแม่ครับเออ
เบิ้งเอาลูกสั่งเบิ้ง
ของอย่าไปใกล้ไอ้มาเราไปใกล้
มาเขาเบิ้งบอลเยังดอก
ครับครับ เอามือมือ
เซ็ตเซ็ตเซ็ตดีๆมีพายบ่
ครับครับน้องครับ
พายมา
ออกมาอย่างปลอดภัยครับ
ออกมาแล้วครับตัวเมียตัวเมียครับตัวเมียตัวเมีย
เต้น
ตัวเมียตัวเมียครับผม
น้องพังครับ
มันเหงาอุบาทอุบาย
เออทุกคนออกอย่างเลย
เหงาเนาะ
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่มากครับเก็บตั้งแต่ตีหนึ่งครับ ยันตีสี่
เลี้ยงเลี้ยง
กลับกลับกลับแน่นอนเนอะ
ครับโอ้ตาย
กูใจเงยเนาะเดี๋ยวมันเธอโอยเลยพลุดหมดซื่อๆเลย
เจ๊เจ๊กลับกลับรักษาเจ๊นะ
มือจับสบาย มือให้เอ้ยนาเวงจูดมือเวียจูดมือเวียจูดใดเวียจันจัน
มันตัวมีใหญ่
จูดใดเวียจันจันเออ จูดใดแปลว่าสลัดงวงครับสลัดเพื่อเอาน้ำน้ำข้ามออกครับ
คำคูคำคูเลย
เออ
ขนาดนี้เด็ดดอก ขึ้นเลย
เอาลูกไป
ครับดูครับดูแม่ครับดูอาการของคุณแม่
โอ้บางคุณ
ประทานโทษนะครับ
ครับไปเลยครับ
นี่ครับดูคุณแม่ครับ
ยกเลยยกเลย
ครับเป็นยังไงครับ
ตัว
ตื่นเต้นนะครับ
เต้นครับ
ครับผมนี่ครับ
นายยนู
คนมาเป็นกำลังใจครับ ดูครับ
เด่นจูนี่นี่ปูจองจองหมก
ทางยิ่งรักครับ
สัวโมนี่ ขาดหมด
ได้น้องพังเด้อครับ
อยู่นาแดง
แม่แม่ เอฟ ซี ที่
อนุโมทิอนุโมทิ
มอบ คะแนนมอบรางวัลน้ำใจให้น้อง
ไปจับไว้
เออ
ยกขึ้นยก
อ่าตั้ง
ไปไป
ลำจอง จูมือเยอะจูใดเยอะ
เออ
อยู่ใดของเริ่ม อยู่ตื้อเลี้ยงง่วงเดี๋ยวอยู่ตื้อเลี้ยงง่วงเดี๋ยว
จองแบบไหนจองจองกากบาทดิ
นี่จอง จองกากบาทจอง
เออกากบาท
เออโอเค
กากบาท บางตัวรัวตัวรัวกติ
เออเอาลูกไว้ดอก
ตื้อน้ำส้มตราตื้อต้อง
เออเอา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 
อย่านี่เกียนเกียร์ด้วย
เออจริงละ
เกียร์นะตื้อเลี้ยงได้อยู่
โอ้
แล้ว แล้วนี่เป็นจอง
ซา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 
เอา ขาแข็งเลยว่ะ บองยืดสตัวเดียวห้าตุตะห้าก็ได้ เฮ้ยเลย
เอาแบบนั้น อย่าอย่าเบาไล่เบาไล่จนว่ามันจะเอาใจคนไหม
อืม
มันเอาแม่
เดี๋ยวปาก
ไม่ปากขี้มันพี่ ขี้มันเอาออกนะ
ไป
โอ้โหเหรอวะ
ออกมาก่อน เอาเพชรซีนวดเด้อนี่
ใจปวดหรอก
พอให้รัดยางบัตร
ใจปวดตีน
ครับ บัตรเลย
น้ำ
อันนี้อ่ะ
แล้วท่านดูจะกินน้ำครับ
เอ้ยยืดยืดตุอีเลยเลยโทรศัพท์ดอกดอกหนูแจ้งกัน
โทรศัพท์ไม่รับมากก็บอลเลย โทรศัพท์บอล
โอ้เอาหัวออกก่อน
เนี่ย
เบิกลังนั้นเบิกอะไรได้ไหม
เลยโดน โอ้ รุ่นจน
เอายิงประตูซับเลยสัน
ผมแหละ
นกประตูซับกดจอเลย
เอาโทรศัพท์มาถ่ายให้มึงถ่ายยังถ่ายรูปไปแล้ว
ต้นต้นน้องต้น ต้นตัวจุยนะ
เคยกินเราได้แล้วอะสิ
เลยเนาะ
มึงทายแล้วมึงก็โพสต์ว่ากินเราได้แล้วอ่ะ
ถ่ายรูปเป็นหลักฐานลูก กินเราได้แล้ว
ไม่มีอะไรปิดโทรศัพท์ไปเลยวะ
มามามาเช็ดปากปาก
กินหมดเลย เออ ข้างล่างบอก
พอพอเช็ด เช็ดปากมันนะ
เบิดไหม
เออ
เอาลูกแล้ว เอานี่ขี่ก้อนแรกกับเฮ็ดซีนวดเด้อนี่ใครอยากได้เมียนี่เอาไปเฮ็ดนี่คุยสาวนี่ติดดีขนาด
ดูดูให้ดูให้ดูแต่อยู่
เสร็จเต็มปากกูเช้ามิน
อืม
นี่นี่เต็มให้เต็มให้
เยอะไหนน่าเยอะ
เต็มให้
เจอจูรุยเนาะตั้งเบ้เลยเขาจริงเลย
เฮ้ย เดี๋ยวมาแม่มาเนี่ย
เจ้าต้องจูเรื่องโมตามเนาะเก่งจนเนาะเก่งหนึ่งเนาะ
เอ๊ะมันกล้วยมัวไปหน่อย
เก่งเนาะเอ้าเบ้ตัว
เออ
ลิบเด็ดแต่ว่า
เจ็ด
จูเลยจบลองไป
หนึ่ง สองสาม เออ
มีลำเซ่เลยวะ
หนึ่งสองสาม
เออมันสียางเลยว่าอีลาอีลาน้อยนี่
แม่ดง
เก๊กเก๊กอย่างเจีย
ดง ดงกลามถมจับทำไหนโน่เลยแต่ตรงมากแต่
อาลูกพี่ผมว่าเป็นมันสิได้บักทองรออยู่หรือเปล่าวะ
จะได้บงบงไงดีเถอะ
เอา คือมีโรมาทายแล้วก็ได้พารอๆเลยนะจะเช็ด
เออคือพอมันแหละ
พอคือแม่มันเลย
อ๋อกลองที่ไทยแต่ตะปู
บอกโอ้ยซับมาแม่ไว้ฟอวิโรเจ้าแม่มาเจีย
พอมันแต่ตะกูเราดูเออกลอกกินมือเลย
กลองไทยแต่ตะปู
ได้คือมือเนี่ยนี่เลียดเลียด
เนาะ
เดียวเถอะเด้ออาพานั่น
เออ
จิกจนว่าขาด
เกีย เกียเราพึ่งพึ่งพึ่งกินดอกซื้อเราตีเรา
นะครับ
หมดแล้วดำ
ผมบอกบาแล้ว เออ
เยี่ยมเยี่ยม เอาหัวออกครับโอ้
ตัวเมียตัวเมียบ่
ช้างผมเลี้ยงกับมือ
ช้างพังครับช้างพังเพศเมียครับ
แต่แค่เที่ยงคืนมาก
ไอ้พัง
ออกหนึ่ง
พังตัวเมียบ่
สามชั่วโมง
ช้างพัง ชื่อยังไม่ตั้งนะครับ
ฮะ
ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ตั้งให้ด้วยเด้อ
เออช้างมันไม่ค่อยได้ย่าง
เออขาไปยาวเด้อ
เออนั่นนั่น
นี่บ่
บ่บ่มีปัญหาเลยสบาย
จับจับลง
อะไรจรอยึดตึ้งมาถอย
ขาเดียวเองจับลง